สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชมนะครับการฉาบ ผนังนะครับ ก่อนฉาบนะครับก็คือบ้านมันจะมีกล่องไฟฟ้าอยู่ นะครับเราต้องหาผ้าเทปนะครับมาปิดกั้น ระบบไฟฟ้าให้ดีนะครับมันจะได้ น้ำมันจะได้ไม่เข้า แล้วพอป้องกันนะครับ ความสกปรกนะครับที่มันจะไปติดที่กล่องไฟของเขา เพราะว่าปูนเวลามันติด วัสดุสิ่งของแล้วมันล้างยากนะครับบางสิ่งบางอย่าง ล้างแล้วมันจะเป็นคราบเป็นอะไรมามันจะลำบาก นะครับเราต้องปิดกั้นให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็ ราดน้ำ การราดน้ำก็เพื่อให้ปูนมันยึดเกาะผนัง นะครับ เวลาเราฉาบมันจะยึดเกาะได้ดีแล้วแผงมันจะไม่ร้าว ถ้าหากเราฉาบเลยนะครับบางทีแผงมันอาจจะแตกร้าวได้ แต่ถ้าเรารดน้ำนะครับการยึดตัวของซีเมนต์ กับผนังนะครับมันจะยึดตัวได้ดีมาก นะครับหลังจากทำการราดน้ำเสร็จ ก็จะทำการ เขาเรียกว่าขึ้นปูนนะครับ จะเรียกว่าฉาบก็ได้นะครับแต่ ส่วนใหญ่เขาจะเรียกว่าขึ้นปูนนะครับ การฉาบเราก็ไม่ได้มี เทคนิคอะไรในการฉาบเหมือน ในช่างบางคนนะครับเราก็คือฉาบแบบเดิมๆเหมือนที่เราเคย ทำงานมานะครับในลักษณะนี้ ก็คือการฉาบนะครับ เราจะขึ้นปูนนะครับสองชั้น ที่กำลังขึ้นนี่คือเขาเรียกว่าชั้นที่หนึ่ง ชั้นที่หนึ่งคือขึ้นแบบเรียบเลยนะครับขึ้นให้มันพอดูสวยงาม ตรงไหนเป็นหลุมเป็นบ่อตรงไหนเนินนะครับเราจะต้องขึ้นให้มันดูใกล้เคียงที่สุดนะครับ ประมาณ 80% นะครับ ก็คือการขึ้นปูนรอบ ชั้นที่หนึ่ง นะครับหลังจากการขึ้นปูนครับชั้นที่หนึ่งสมมติว่าขึ้นเซตทั้งแผงนะครับ พอขึ้นปูนเซตทั้งแผง ก็จะทำการ ตกแต่งปูนชั้นที่สองอีกนะครับ คือชั้นที่สองเราจะขึ้นปูนบางๆนะครับไม่ได้ขึ้นหนา คือตักที่หนึ่งอาจจะรูดยาวๆแล้วก็ตกแต่งให้มันเรียบให้มันดูสวยงาม นะครับหลังจากนั้นก็จะได้ทำการปั่น พอเราปั่นเสร็จนะครับ เราก็จะ ลงฟองก็ใช้ฟองน้ำนะครับฟองน้ำมาลงฟอง เพื่อให้พื้นผิวมัน ละเอียดนะครับ มันสวยงามนั่นแหละครับ คือการลงฟองน้ำ เมื่อลงฟองน้ำเสร็จ นะครับก็ใช้ไม้กวาดนะครับมากวาด มันก็เป็นนั้นว่า สำเร็จนะครับในการฉาบปูน ส่วนขอบตัวบนนะครับ ที่ฉาบได้ ซีเมนต์มันเลยขึ้นไปนะครับ เราก็จะใช้สามเหลี่ยมในการ เอาไปทาบแล้วก็ตัดนะครับตัดขีดปูนออก นะครับเพื่อแผงชั้นบน มันจะได้เป็นแนวสวย ถ้าเราฉาบอย่างเดียวเราไม่ตัดขีดปูนทั้งบน มันก็จะมองเป็นหลุมเป็นบ่อมองไม่สวยงาม ถ้าเราทำ ลักษณะนี้นะครับแผงก็จะดูสวย เพราะว่าการฉาบนะครับคือ ช่างบางคนนะครับที่เขาไม่ค่อยเป็นงาน ถ้าเขาไปก่อนะครับคนหนึ่งไปก่ออีกคนหนึ่งไปฉาบ ถ้าคนเขาก่อได้สวยการฉาบก็ฉาบได้เร็ว คำว่าก่อได้สวยคือก่อได้เสมอนะครับ ไม่โบงไม่เป็น หลุมเป็นบ่อนะครับคือแนวก่อมันจะตรงมันจะสวยงาม เวลาเราขืนปูนมาขืนได้สวยขืนได้เร็ว แต่ถ้าก่อไม่งามไม่สวย คดโค้งบิดไปบิดมา การฉาบก็ทำลำบากนะครับต้องฉาบจนกว่า ปูนมันจะเสมอนะครับ สามารถเอาสามเหลี่ยมไปทาบได้นะครับ ตรงไหนมันสูงมันต่ำเราทาบเราจะรู้เลยนะครับ ตอนนี้ขึ้นปูนชั้นที่2นะครับเนี่ย หลังจากเราได้ขึ้นชั้นที่1ไปเรียบร้อยนะครับ ขึ้นปูนชั้นที่2ก็คือขึ้นบางๆนะครับแบบอย่างที่ผมบรรยายไปน้องฟัง ขึ้นบางๆแล้วก็ลูบ ขึ้นแนวตรงนะครับขึ้นแนวตรงก็ลูบลายข่าง คือลูบจากทางซ้ายมาทางขวา การขึ้นปูนขึ้นจากล่างขึ้นไปบน นะครับขึ้นล่างขึ้นบนเสร็จก็ลูบตัดจากซ้ายมาขวา นะครับตรงไหนเป็นหลุมเป็นบ่อมันก็จะเสมอ ถ้าฉาบในลักษณะนี้นะครับบางทีเราไม่ต้องใช้สามเหลี่ยมในการทาบ คือเราจะรู้โดยอัตโนมัตินะครับ ถ้าหากตรงไหนมันเป็นหลุมเวลาเราขึ้นปูน เขียงฉาบของเรามันจะไปชนนะครับไปชนเนื้อปูน แต่ถ้าเราขึ้นเสมอ เวลาเรา ปาดปูนนะครับใช้ เขียงฉาบปาดปูนมันก็จะไม่ชนนะครับมันก็จะรูดได้รูดได้ โดยไม่มีการชนเนื้อปูน นะครับอันนี้คือ เทคนิคนะครับในการฉาบปูนให้มัน ง่ายก็ให้มันสวยงามให้มันมีความเสมอ นะครับขึ้นปูนรอบสองคือขึ้นยาวๆนะครับการลากให้ยาว ถ้ากรณีคนฝึกใหม่นะครับการขึ้นปูน จะขึ้นแค่ประมาณสักคืบกว่าประมาณคืบสองคืบประมาณนี้ครับการขึ้นในแต่ละเขียง แต่คนที่เขาเป็นงานเวลาขึ้นปูนก็จะลากยาวลากยาว นะครับอาจจะลาก2 ที 3 ที จนกว่ามันจะพ้นขี้ปูนนะครับที่เขาก่อออกมา ฉาบกับฉาบคนละแผงนะครับ เป็นแผงขนาด ความกว้างนะครับ3.50 เมตรนะครับความกว้างของแผง นี่ครับหลังจากนั้นเราก็จะทำการลงฟองนะครับลงเลยฟองน้ำ งานกันมันจะมาจบตอนนี้นะครับพอลงฟองนะครับถ้าเรา ปั่นรอบสองได้สวยนะครับเอาฟองน้ำตีน้ำให้มันได้สวย เราก็สามารถลงฟองมันก็ออกมาสวยงาม เวลาเรากวาดไป แผงมันจะเป็นมันนะครับเป็นมันสวยมันไม่เป็นขี้กลาก ว่าบางคนเวลาฉาบไปก็เรียกว่าแผงเป็นขี้กลาก ก็คือเม็ดทรายมันจะโผล่นะครับ มันจะโผล่มือไปลูบเนี่ยมันจะ ซามือนะครับมันจะสักๆมือนั่นแหละ แต่ถ้าหากเราปั่นดีเราลงฟองดี นะครับเวลาเราใช้ไม้กวาดกวาดออกไป แผงมันจะเรียบนะครับเรามือลูบมันจะเรียบ มันจะไม่ชนมือนะครับมันจะเรียบไปสวยงาม เวลาเราทาสีทาอะไรก็ออกมาสวย แต่ถ้าเราฉาบมันผนังเป็นขี้กลาก เวลาลงสีไปมันก็ไม่สวยก็มันก็จะเป็นเม็ดทรายให้เห็น เขาเรียกว่ามันเป็นขี้กลาก นะครับดังนั้นในการฉาบครับก็จะต้อง ฉาบทำให้มันเรียบให้มันสวยงามที่สุด นะครับตรงไหนที่มันแห้งนะครับผนังมันแห้งเราก็ตีน้ำเยอะๆนะครับตีน้ำลงไปแล้วก็ปั่นปั่นปั่นมันก็จะกดเม็ดทรายลงไป พวกเนื้อปูนทรายละเอียดมันก็จะโผล่ออกมา เวลาเราลงฟองมันได้สวยนะครับ พี่น้องบางคนอาจจะเคยเห็นนะครับเวลาช่างเขาทำงาน อาจจะเคยไปยืนดูว่าเขา เทคนิคในการทำก็ทำกันแบบไหนนะครับการฉาบ นะครับอีกคนทำเสร็จแล้วครับแผงนู้น ส่วนแผงของผมยังไม่เสร็จ นี่ครับเมื่อฉาบเสร็จด้านบนก็ใช้สามเหลี่ยมไปทาบในการตัดขอบปูนด้านบนนะครับให้มันเป็นแนวสวยงาม ถ้าเราไม่ตัดขีดปูนก็จะโผล่สูงต่ำสูงต่ำ มันก็เป็นงานที่ เหนื่อยนะครับเป็นงานที่เหนื่อย แต่ในเมื่อเรา มีความชำนาญนะครับในทางนี้ ว่าการที่จะเป็นช่างปูนก็ดีช่างไม้ สารพัดช่างแหละครับก็จะต้องมีความชำนาญนะครับในแต่ละด้าน จะต้องรู้เทคนิคนะครับในการทำงานของตัวเอง ถ้าเราใช้แต่กำลังอย่างเดียว นะครับโดยไม่มีเทคนิคในการทำงาน มันก็จะทำให้เราใช้กำลังมาก นะครับถ้าเรามีเทคนิคเราก็ สามารถนำมาประยุกต์ใช้นะครับเพื่อให้การทำงานของเราเบาแรงลง นะครับวันหนึ่งก็ ส่วนใหญ่ก็จะทำวันละประมาณ2แผงนะครับฉาบ คือช่วงเช้าแผงหนึ่งช่วงบ่ายแผงหนึ่ง แต่ถ้าจะมีเศษมีเลยก็น่าจะประมาณ2แผงครึ่งประมาณนี้นะครับ คือแผงที่5นะครับแผงที่5เราก็จะมาฉาบ2คนช่วยกัน นะครับก็คือวันหนึ่ง ก็ทำไม่ต่ำกว่า5แผง นะครับเพื่อให้มันสมดุลกับค่าแรงนะครับที่ เราได้จ้างเรามาทำงาน แต่ถ้าเป็นงานเหมาก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ งานเหมาเราก็เร่งกว่านี้ อาจจะคนหนึ่งอาจจะได้ประมาณวันละ3แผง ถ้าเป็นงานเหมา ก็เป็นงานเร่งนะครับ แผงหมายถึงแผงใหญ่ๆแบบนี้เลยครับไม่ใช่ว่าแผงเล็กๆนะครับแผงใหญ่ๆคือจะต้องทำให้มัน เลยค่าแรงไปเยอะๆนะครับ อันนี้ก็อย่างที่เห็นนะครับแผงที่2เทคนิคก็จะเหมือนแผงแรกนะครับ แผง2ทำก็จะใช้สูตรเดียวกันสเปคเดียวกัน นะครับก็เลยมาถือโอกาสนะครับมารีวิวให้พี่น้องได้ดูได้ชมกัน นะครับยังไงก็ หากผิดพลาดประการใดนะครับ ต่อนายช่างทั่วๆไปนะครับก็ต้อง ขอประทานอภัยเป็นอย่างสูงนะครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับพี่น้อง FC นะครับ FC ใหม่ FC เก่านะครับที่กำลังเข้ามาติดตามรับชมก็ดีนะครับในช่อง YouTube นะครับเงินปากผี Channel นะครับโดยดีเสมอมานะครับก็ขอขอบคุณนะครับก็ขอสวัสดี แล้วก็ติดตามชมภาพ จนกว่าจะจบคลิปนะครับก็สวัสดีครับผม